สวัสดีครับ ร้านแสงไทยเจริญนะครับ วันนี้มาดูหม้อทอดขนาด ยี่สิบ ลิตร หนึ่งตะกร้านะครับผม อันนี้จะเอามาทดสอบ ก่อนส่งลูกค้านะครับสแตนเลสนะฮะมีก๊อกถ่ายน้ำมันนะครับ มีตะกร้าเดียวนะครับ ตะกร้าเดียวนี่คู่มือนะฮะตะกร้าเดียวเลยนะครับ ตะกร้าเดียว ไม่ใช่สองตะกร้านะครับ ขนาดยี่สิบความจุของน้ำมัน ยี่สิบ ลิตรนะฮะใช้แรงดันไฟฟ้าห้ากิโลวัตต์นะฮะใช้ระบบไฟฟ้านะครับ สายไฟนะครับผม อันนี้นะครับมีสองอุณหภูมิอ่าไม่ใช่สองตัวควบคุมนะครับสองตัวควบคุมนะครับ ขนาด ยี่สิบ ลิตรนะครับผมสแตนเลสทั้งตัวสนใจร้านแสงไทยเจริญนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก แปด ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ครับ